มีอะไรอยากบอกพี่หรือเปล่า
อืม ก็พี่เซอร์รู้ไหมว่า เพื่อนเพื่อนผู้อ่ะชอบพูดถึงพี่เซอร์นะ คนที่คณะรุ่นน้องรุ่นพี่ พอพูดได้มาคุยกับพี่เซอร์อ่ะผู้เลยรู้ว่า คนรอบตัวผู้อ่ะ พูดถึงพี่เซอร์เยอะมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องไปสนใจพวกนั้นหรอก
ผู้ไม่ได้สนใจ ผู้แค่เสียดายอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็ ถ้าผู้สังเกตอ่ะเราคงได้รู้จักกันเร็วกว่านี้ แล้ว ผู้ก็คงได้รู้จักพี่เซอร์ในโลกนี้ด้วย พี่เซอร์ว่าพี่เซอร์ในโลกเนี้ย จะชอบผู้ปะ
ชอบสิ
รู้ได้ไงอาจจะไม่ชอบก็ได้นะก็พูดทั้งอองแล้วก็เออด้วยอ่ะ
น่ารักขนาดนี้เนี่ย พี่ไม่ชอบได้ไง
น่ารักตรงไหน ไม่เห็นน่ารักดิ
ก็ ตรงนี้นี่ไง แล้วถ้า คู่เจอพี่โลกนี้เนี่ยก็ช่วยใจดีกับเขาเหมือนกับพี่ตอนนี้เลยนะ
ผู้ก็ทำแบบนี้แหละ ไปกินชาบูกันไหมพี่เซอร์ ผู้อยากกินชาบูอ่ะผู้หิว
เปลี่ยนเรื่องนะ
เปล่าซะหน่อย
สวัสดีครับคุณเมธ
มีอะไร
คุณราตรีอยากพบคุณเมธครับ
ผมไม่ไป
ท่านบอกให้มารับคุณไปด้วยกัน
ผมบอกว่าผมไม่ไป และผมไม่จำเป็นต้องไปด้วย เป็นไรไหม
ไม่ครับ
เดี๋ยวนะ ไปเถอะ
แล้ว
ไม่เป็นไร ไปเถอะไป
คุณแม่คุณสั่งว่า ให้เชิญคุณไปทานมื้อเย็นด้วยกัน ท่านอยากทราบว่าคุณเป็นยังไงบ้าง
ถ้าพี่เซอร์ห่วงว่าผู้จะกลับยังไงอ่ะพี่เซอร์ไม่ต้องห่วงนะ พี่เซอร์ไปทานข้าวกับคุณแม่เถอะ
งั้นผู้เอากุญแจรถพี่ไปนะ
ไม่เอาอะรถพี่เซอร์แพงอะเกิดผู้ขับไปปีนฟุตบาทจะทำยังไงอะ แล้วถ้าพี่ไม่อยากกลับกับไอ้หมอนั่นอะ พี่ขับไปเองก็ได้นะไม่ต้องเป็นห่วงผู้ ผู้ขับเองได้ คอนโดผู้อยู่แค่นี้เอง งั้น ผู้กลับแล้วนะ บ๊ายบาย
ผมขับไปเอง
ตามที่คุณระเมศต้องการเลยครับ
I keep you safe forever เธอทำให้คนคนหนึ่งได้รู้รักเป็นเช่นไร